การขุดคลองคอนดัก สงครามแนวคู ศัตรูนับพันจะบุกเมือง แต่นบีและสหายเลือกที่จะขุดดิน ไม่ใช่หนี หลังจากที่มุสลิมอพยพมายังนครมะดีนะห์และเริ่มมีอำนาจทางสังคมและศาสนา เมื่อข่าวศัตรูเคลื่อนพลมาถึง ท่านนบีมุฮัมมัดเรียกประชุมปรึกษา ซาลมานอัลฟาริซีเสนอให้ขุดคูล้อมรอบเมืองด้านที่เปิดโล่ง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการรบของเปอร์เซีย แนวคูยาวหลายกิโลเมตรนี้ถูกขุดขึ้นโดยชาวมุสลิม ร่วมแรงร่วมใจในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บและความหิวโหย ด้วยความอดทนและไหวพริบ คลองคอนดักกลายเป็นปราการแห่งศรัทธาที่หยุดกองทัพพันธมิตรกว่า หนึ่งหมื่น คนไว้ได้ โดยไม่มีการรบใหญ่ บางครั้งชัยชนะไม่ได้มาจากดาบ แต่มาจากเสียมในมือที่จับไว้ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ